น้ำยายเลยคะ อ้าว
โอ้ yeah come on
หันหลังเดินกลับ
เลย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  สวัสดีค่ะ
ทางนี้ ทางนี้
ทางโน้นอยู่ทางโน้น
อาสิ
ปิงปองมาค่ะ
คุณยายก็มาค่ะ
เจนนี่ก็มาจ้
และนี่คือ
ทอล์ก-กะ-เทยส์
า
ได้ สุขดีสุขดีโอเคสุขสบายดีไหมน้องๆ
สุขสบายค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาอัปเดตกันหน่อยถึงจะสุขสบายแต่เก็บเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังได้บ้างกับวันก่อนค่ะวันก่อน
อืม
เป็นเรื่องของวันวันนี้วันนี้เป็นคิวใคร
ของหนูเอง
เหรอทำไมต้องเดี๋ยวยกมือ
อันนี้
อะไรอ่ะ
ไหว้ก่อนเลยอ่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ต้องต้องต้องเอ่อเกริ่นไว้ตรงนี้เลยเพราะว่า
ไหว้ใครอ่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวจะหาว่างมงายเนาะแต่มันเป็น
อ่าอ่า
ความเชื่อและไสยศาสตร์เหรอในโหมดเหรอ
นิดนึงนิดนึงเกี่ยวกับการมูเตลู
เออเขาหนักหนามากอยู่แล้วนะ
อืมคือวัน ถูกต้องเรานี่ใครบอกว่าอะไรดีอะไรคือเราบูชาหมด
เออ
วันก่อนอีฝนส่งมาแบบอี
อีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วทำไมชื่อนี้อ่ะเหมือนเป็นเหมือนเป็นชื่อหลักของรายการ
เจน อืม ใช่
เออ
อีเจนท้าวเวสสุวรรณองค์เนี้ยเหมาะกับมึงมาก
อืม
เหมาะกับมึงมากแล้วก็ส่งรูปมานี่ก็เห็นปุ๊บนี่ก็จึ้งจิตแบบอืมสวยเลยว่ารู้สึกว่าสวยนี่รู้สึกว่าเออเหมือนแบบท่านเรียกเรา
อืม รู้สึก เออเออ
เออท่านเลือกเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยแบบ
เออ เชื่อมโยงโดยตรงแน่นอน
เออก็เช่ามาเช่ามาปุ๊บก็เอามาวางที่ที่บ้านบ้านก็คือจะมีแท่นบูชาหลายชั้นมากแบบเต็มฝาฝาผนังเลยก็วางปุ๊บอ่ะบูชาปกติปุ๊บอ่ะนี้เป็นคนสวดมนต์ใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีเวลาสวดมนต์น่ะเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำพระ
ต้อง อ่า
ถวายน้ำพระทุกวันมีกี่กี่องค์เราให้หมดพระพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีกรมหลวงชุมพรพระปู่ฤาษีเราถวายน้ำหมด
คือลดลดหล่อนอะไรก็คือ
อ่
เออหมด
ตามที่ตาม
า
เลย
ถูกต้องเลย
ได้ท้าวเวสมาเพิ่มเราก็ถวายน้ำเพิ่มถวายปุ๊บอ่ะมาปุ๊บอีกวันหนึ่งไม่ได้สวดมนต์อีกก็เลยอ่ะถวายน้ำอีกดีกว่าแล้วก็เสสั่งมังคลายาจามิแล้วก็ไล่เก็บแก้ว
ว่าเออว่าอ่ะ
ลืมเหรอ
จริงปะเนี่ย
มึงน้ำเปล่าในแก้วท้าวเวสสุวรรณน่ะลดเว้ยกูแบบเอาแล้ว
มาแล้วล่ะอันนี้
ท่านมีอยู่จริงในใจคิดว่าท่านมีอยู่จริงแน่เลยอ่ะก็เลยอ่ะถ้ามีจริงอ่ะพรุ่งนี้น้ำต้องลดอีก
เออเออ
อ๋อ
ให้น้ำทุกวันน้ำต้องลดอีกก็เลย
อืม
ถ
เปลี่ยนปุ๊บอีกวันหนึ่ง
ถวายไปอีก
น้ำก็ลดอีกมึงกูว่าเอาแล้วในใจตอนนั้นในหัวคิดเลย
โอ้ย
กูจะขอเรื่องอะไรดีวะ
คือ
ถ้าท่านมีอยู่จริงอ่ะ
คือแบบว่าทำให้เห็นไง
เออถ้าท่านแสดงว่าท่านมีอยู่จริงใช่ไหมล่ะเพราะว่าน้ำในแก้วอื่นอ่ะไม่ลดเลยแต่ว่าน้ำในแก้วของท้าวเวสอ่ะลด
ใช่ใช่ใช่ แล้วเหมือนเราเราเหมือนเหมือนฝากท่านรับเราเป็น
อืม
ใช
เป็นศิษย์แล้วอะ
่
ใช่เหมือนท่านแบบท่านมาอยู่กับเราแน่ๆ
เออท่านท่านรับแล้วท่านรับเราแล้ว
แล้วก็อีขออะไรดีวะตอนนั้นยังคิดไม่ออกก็เปลี่ยนน้ำพระอีกวันรุ่งขึ้นเห็นกับตาเลยอะ
ว่า
แมวแดกน้ำค่ะอี แมวแดกแบบ ดีนะกูยังไม่ซื้อดอกกุหลาบ ในหัวนี่คือจัดพานนะ จัดพานประกบสองข้างแล้วเรื่องที่ขอแล้วเรื่องที่ขอก็คือต้องจะต้องแบบขอใหญ่อะแล้วเราต้องขอใหญ่เพราะเราเช่ามาห้าหมื่นอะ
ไฟแห้งเลยเด้
แมวแดกกูก็
ช็อต feel สุด
ไหว้แมวแทนแล้วทุกวันนี้เออ
เออไหว้แมวไหว้แมว
เดี๋ยวเดี๋ยวด่าด่าแต่มันเล่าอีกทีมันสนุกสนานเพราะเราถือว่า
เออ
ใช่
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมองมองอีกมุมมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรา happy ใจฟูได้
ใช
ถูกต้อง
และนี่ก็คือ่วันก่อนค่ะวันก่อนค่ะ